อยู่ที่นครราชสีมานะคะ หลายจังหวัดในประเทศไทยค่ะสามารถปลูกองุ่นได้ ซึ่งองุ่นไร้เมล็ดนะคะ ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามองค่ะ เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรกันค่ะ
ด้วยความเป็นผู้ที่รับประทานองุ่นไร้เมล็ดเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับ ผมและทีมงานจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ไร่องุ่นไร้เมล็ดที่บ้านโนนอารีตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งเป็นไร่องุ่นของนายมิตรชัยเทพบุตร ที่ได้กล่าวข้างต้นมาแล้ว ใครที่ขับรถผ่านเส้นทางบ้านโนนอารีตำบลปากช่องนะครับอำเภอปากช่องจะสะดุดสายตาเพราะไร่องุ่นแห่งนี้นะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแต่ไกลนะครับโดยเฉพาะมีการคลุมด้วยถุงพลาสติกใส ทำให้มองเห็นได้ไกลบนพื้นที่ปลูกกว่าหนึ่งร้อยไร่ร้อยไร่ เมื่อคิดถึงองุ่นไร้เมล็ดนะครับทุกคนต้องคิดถึงรสชาติที่หวานกรอบและอร่อยนะครับแต่องุ่นไร้เมล็ดที่ไร่แห่งนี้นะครับเขามีวิธีปลูกไม่เหมือนใครครับโดยเฉพาะเขามีการนำผ้าใยสังเคราะห์มาห่อหุ้มผลองุ่นครับนั่นก็เป็นจุดเด่นให้กับผู้พบเห็นครับ นายมิตรชัยเจ้าของไร่องุ่นไร้เมล็ดที่ว่านี้นะครับกล่าวว่าการที่ใช้เทคนิคในการนำผ้าขาวมาห่อหุ้มผลองุ่นที่กำลังเติบโตได้ประมาณสามเดือนก็เพื่อที่จะให้องุ่นมีรสชาติหวานอร่อยและที่สำคัญนะครับช่วยป้องกันแมลงที่เป็นศัตรูที่สำคัญขององุ่นได้เป็นอย่างดีและยังพบว่าองุ่นเมื่อแก่เต็มที่แล้วพร้อมที่จะเก็บผลผลิตออกขายก็สามารถที่จะทิ้งไว้ที่ต้นได้ออกไปอีกหรือรอให้ลูกค้ามาสั่งแล้วค่อยเก็บผลผลิตส่งให้ลูกค้าได้เลย
มันก็นี่นะแมลง
อืม
แมลงแล้วก็แมงหวี่แมงหวี่นกเนี้ยมันต้องมาเจาะมาอะไรนี่เราก็เลยว่าถ้าลองห่อดูแล้วมันก็โอเคเพราะผมห่อมาประมาณสัก สามสี่มีดเนาะ
ครับ
สามสี่มีดประมาณปีดูแล้วเออมันก็โอเคนะแต่มันจะไม่ค่อยดำ เพราะว่า มันยังไงบางทีหรือมันดกจัดเปล่าไม่รู้
ครับ
แล้วมันดกจัดแล้วก็มันอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปอะไรอะ ไม่ต้องไปรีบขายเพราะองุ่นอยู่นานยิ่งหวาน
ครับ อืม
เราก็เลยปล่อยอย่างเงี้ยใครมาซื้อเราขายแบบตามใจแฟนเพลง
ครับ
เอ่อคุณต้องการผมตัดให้
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ต้องการผมก็แฝงไปเงี้ยเพราะมันอยู่ได้ ตก เป็นเดือน
สำหรับการปลูกไร่องุ่นในประเทศไทยสามารถทำได้ในหลายพื้นที่โดยการทำทรงรูปตัว H หรือรูปตัว T มีอายุยาวนับสิบปีขณะที่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับองุ่นมีอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปีเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจสามารถขายได้ในราคาดีต้นหนึ่งจะให้ผลผลิตประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับและองุ่นนอกจากจะเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะครับไร่องุ่นยังสามารถบริหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวพงพิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน